สวัสดีครับ ทักทายกันเด้อนะครับ อาจสิบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาส่ำใดเนาะนะครับ ทักทายกันยามดึกยามดื่นกันแหละนะครับ ช่วงนะครับ ตีสี่ตีห้ากันแหละนะครับ ที่โอเออุดรพาเพลินนะครับได้มาถ่ายทำนะครับ มื้อนี้นะครับสิมานะครับ ปกติก็ลุกดึกจั่งซี้ซุมื้อแล้วนะครับเนาะครับช่วงตีสี่ตีห้านะครับ มื้อนี้เฮ็ดขนมจีนครับสิมาซอยผักเด้อนะครับ ซอยกะหล่ำแล้วก็ซอยถั่วนะครับ ใส่ ใส่ขนมจีนนะครับ หรือขนมปุ่นนะครับ ขนมจีนขนมปุ่นน้ำยาเนาะนะครับ น้ำยานะครับ น้ำยาป่านะครับเนาะ ปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับ น้ำยากะทิเนาะนะครับเอาไว้จักหน่อยนะครับ ซอยผักพี่น้องซอยผัก ใส่ขนมจีนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ช่วงเวลานะครับตีสี่ตีห้าเด้อครับจักหน่อยก็เช้านะครับเนาะ มื้อนี้ถือโอกาสดีๆก็ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องนะครับได้รับชมกันแล้วนะครับ อาจสิบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเท่าใดเด้อนะครับ เพราะว่า ครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ ถ่ายบ่ให้นะครับ เห็นหน้าเห็นตานะครับ ให้เห็นแต่ช่วงนะครับ ช่วงไอ้ตัวการตัวงานนะครับ ที่ได้เฮ็ดนะครับเนาะครับ ซอยกะหล่ำพี่น้อง ซอยกะหล่ำใส่ขนมจีนนะครับ ซอยกะหล่ำใส่ขนมจีน ผักที่นะครับ ได้ซอยนะครับ ใส่ขนมจีนนะครับ เสียงวุ่นๆเนี่ยบ่แม่นหยังเด้อนะครับ เสียงเครื่องซักผ้านะครับ ผักที่นะครับ ซื้อมาครับ ซื้อมาจากบ้านหมอน้ำด้วยนะครับ เน้นแต่ผักสดๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ แหนมนะครับเนาะแหนมกับสลัดสดๆนะครับกะหล่ำสดๆสำหรับมื้อนี้ขนมจีนนะครับ สำหรับแหนมนี่คือว่ากินเอามากินกับเนาะนะครับเป็นสิเป็นกะหล่ำสิเป็นสลัดก็ดีเนาะครับเนาะ ครับ ก็ได้ซื้อมาจากนะครับ แฟนเพิ่นซื้อมานะครับ จาก บ้านหมอน้ำนะครับ มื้อนี้ขนมจีนนะกะหล่ำสดๆพี่น้องนะครับ สดๆนะครับนี่เด้อ สดมื้อนี้ มาสวยครับกะหล่ำสดหัวใหญ่ๆหัวละโลกว่าเหมือนนะครับ ของแพงพี่น้องซุมื้อนี้ ฝากไว้ที่ให้นะครับสำหรับ ผู้รับชมติดตามนะครับหรือผู้เขารับชมนะครับหรือ ที่เป็นนะครับ ผู้รับชมติดตามนะครับหรือเป็น เอฟ ซี ผู้ผู้ สื่อนะครับ เอฟ ซี บางคนก็เขารับชมพร้อมนะครับ บางคนก็ รับชมมาพอก็อุดหนุนในการซื้อในการค้าการขายของโอเออุดรมาพร้อมนะครับ อุดหนุนในการซื้อนะครับ อุดหนุนในการค้าการขายของโอเออุดรพาเพลินนะครับพร้อมเนาะนะครับฝากไว้จักหน่อยแจ้งให้พ่อพี่น้องได้รับทราบนะครับ ของซุมื้อนี้ขึ้นนะครับ เป็นผักมีสี่ใบก็ขึ้นเนาะนะครับ แจ้งให้พ่อพี่น้องรับทราบด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้เฮ็ดขนมจีนนะครับขนมจีนกินน้ำยานะครับน้ำยากะทิเด้อนะครับ ขนมจีนน้ำยานะครับปลานิ่น แก โอ้ยกล่องล้นพี่น้อง กล่องล้นกล่องล้นโอ้ย กล่องมันตกพี่น้อง ปลานิ่นครับตัวใหญ่ๆนะครับตัวละโลกว่านะครับ มันครับปลานิ่น น้ำยากะทิครับผักสดๆมื้อนี้นะครับ กะหล่ำสดๆแล้วก็ถั่วสดๆเนาะนะครับ ครับโอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็ ยามไปแล่นขายก็แล่นให้พี่น้องนะครับ แล่นให้พ่อพี่น้องนะครับได้กินนะครับ ยามเช้านะครับเนาะ มากินเช้าเนี่ยเที่ยงเนี่ยแล้วนะครับเนาะสองเวลานะครับที่ โอเออุดรพาเพลินนะครับได้ไปค้าไปขายสิ่งขายของนะครับเนาะฝากไว้จักหน่อยนะครับ ไปสู่หมองพี่น้องขายของนะครับ สู่หมองนะครับ แต่ว่าโอเออุดรพาเพลินระบุหมองไปบ่ได้แล้วครับเนาะนะครับ ก็ไปสู่หมองก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องเนาะนะครับผู้อุดหนุนนะครับในการค้าการขายนะครับ ทุกๆท่านนะครับ เช้ามาอากาศดีเนาะนะครับแต่ว่าสวยมากแบบสีร้อนนะครับ ฝากไว้จักหน่อยนะครับ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับเนาะนะครับมันสิเข้าเดือนมีนาเมษาแล้วนะครับ เมื่อเข้าเดือนพฤษภาก็สิเริ่มร้อนขึ้นนะครับ การค้าการขายอาจสิเปลี่ยนไปนะครับ อุ้ยนะครับ อุดรพาเพลินอาจสิ ไปเช้าในจักหน่อยเนาะบัดเนาะนะครับเพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็แล่นไปสองเวลานะครับทั้งเช้าทั้งเที่ยงครับให้พ่อพี่น้องได้อยู่ได้กินเนาะนะครับ
ผมลองกินเองก็อร่อยครับและกินง่ายกว่าครับพ่อ
ผักสดๆพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน อะไรอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ สมัยนี้เราแทบไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่น ช่วงที่มีโควิดระบาด ช่วงหนึ่งก็นิ่งๆไป บางช่วงก็มีการแบบระบาดอย่างรุนแรงทำให้หลายท้องถิ่นต้องมีการปรับตัว มีผลกระทบมากพอสมควร มีเด็กชายคนหนึ่งค่ะ ชื่อน้องโตโต้ โตโต้บอกว่าอยู่บ้านตอนแรกๆก็สนุกดีหรอก นานๆไป เริ่มเบื่อ จะทำกิจกรรมอะไรดีบ้างนะ เราไปดูกันไหมคะ ว่าเด็กสมัยนี้ที่ต้องอยู่บ้านนานๆเขาต้องทำอะไรกันบ้างสักครู่ติดตามเรื่องราวของโตโต้ค่ะ
วันนี้ผมก็จะมาทำอาหารกันนะครับ วัตถุดิบสำคัญคือ ไก่นั่นเอง
โอเอนะครับอุดรพาเพลินนะครับหรือโอเอนะครับ เข้าใจอยู่เนาะครับเนาะนะครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงวิกฤตนะครับเนาะนะครับ เป็นช่วงวิกฤต ก็ นะครับเป็นผู้ค้าผู้ขายนะครับก็เข้าใจอยู่เด้อนะครับผู้สำหรับผู้ซื้อนะครับมันก็วิกฤตนะครับ การค้าการขายสิยากจักหน่อยนะครับ บ่แม่นว่าวีนะครับสิได้ขายอย่างเดียวนะครับ ก็เข้าใจผู้ซื้อคือกันเนาะนะครับสำหรับตัวโอเออุดรพาเพลินนะครับฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ แจ้งผู้พี่น้องได้รับทราบนะครับ วิกฤตทุกคนนะครับ ผู้ค้าผู้ขายก็วิกฤตนะครับผู้ทำการทำงานก็
บ้านโบราณ
วิกฤตเช่นเดียวกันนะครับ
ยาหอมในรายการที่ละไมไทยแลนด์
บาง คนก็
ติดตามชมได้ทางช่องสาม
ได้ทำงานเนาะนะครับบางคนก็ตกงานก็มีนะครับ
โอ้โหมีแต่ของ
มันช่วงวิกฤตนี่มันเศรษฐกิจมันก็
ทอดแบบไม่ใช้น้ำมันใช่ไหม
บ่ค่อยดีปานใดนะครับแต่ว่าของนี่แพงนะครับ
ทำงานยังไงอาหารถึงชื่อว่า
ฝากไปจักหน่อยเด้อนะครับสำหรับผู้รับชม เอฟ ซี
นี้เวลา
ผู้รับชมก็
สามกดสามสามนะคะ
ตามสั่งเนาะแจ้งให้รับทราบนะครับหรือผู้รับชมเรานะครับรวมไปถึงผู้ในการค้าการขายพร้อมเนาะนะครับ รับผู้รับชมผู้ในการค้าการขายของโอเออุดรพาเพลินนะครับก็ แจ้งให้พ่อพี่น้องได้รับทราบด้วยนะครับ
ต้องใส่ใจสิ่งที่เลิศที่สุด
ของแพงพี่น้อง
จะสร้างสิ่งที่มีคุณค่า
ย้ำอีกจักรอบเนาะของแพงนะครับ
มาตรฐานของเรา
ยังก็เป็นราคาเด้อซุมื้อนี้
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรามาตรฐานสิ่งสิ่งคอร์ปอเรชั่น
ที่ซอยนี่คือว่าซอยให้มันละเอียดนะครับ ซอยให้มันละเอียดให้มันเส้นน้อยๆนะครับ ครับให้เส้นน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นผักที่นะครับใส่กินกับขนมจีนนะครับเนาะนะครับ ฝากไว้ใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็บักถั่วเนาะนะครับ อาจสิบ่ได้ไทยช่วง ซอยบักถั่วเด้อนะครับ พอพี่น้องเมืองนะครับเนาะมีบักถั่วกะหล่ำนะครับกินกับขนมจีนในมื้อนี้นะครับ ที่นะครับอุดรมาเพื่อนนะครับที่เฮ็ดขนมจีนนะครับไปขายในมื้อนี้ก็แล้วนะครับ อย่างพวกพี่น้องนะครับได้รับทราบกันแล้วนะครับ
Hello
รวมไปถึงผู้เขารับชมรวมไปถึงผู้ อุดหนุนในการค้าการขายพร้อมเนาะนะครับของโอเออุดรพาเพลินนะครับทุกๆท่านแหละนะครับ
โอ้ โตโต้นึกว่าจะป่องหล่อไปออกงานที่ไห หรือเปิดตัวเป็นพระเอกละครเรื่องใหม่
โอ้มื้อนี้ก็
เด็กชายโตโต้
ได้ตื่นขึ้นมาเนาะนะครับช่วง
แต่งตัวเต็มยศ
ตีสี่ตีห้าเนาะนะครับได้มาทักทายพ่อพี่น้องนะครับอาจสิบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเด้อนะครับแจ้งให้ทราบอีกรอบหนึงก็แล้ว
การทำการบ้านภาษาอังกฤษในยุคหลบโควิด
ครับ
สิบเก้า
ถ่ายเห็นแต่ช่วงนะครับ
บ้าน คือการถ่ายคลิป
ซอยผักซอยมีนะครับแล้วก็ได้บอกได้คุยกับพ่อพี่น้องให้รับทราบเข้าใจเนาะนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับ
อ่านแบบฝึกหัดส่งครูค่ะ
Look at my shirt. Look at my book. Look at my shirt. Thank you.
สำหรับช่วงสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับเนาะนะครับโอเออุดรพาเพลินก็
โควิด สิบเก้าระบาด
สิขอจบคลิปนี้นะครับได้เพียงส่ำนี้กันแล้วนะครับ
ระลอกแล้ว ระลอกเล่า เด็กๆอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่โรงเรียนปิดปิดเปิดเปิดเพื่อรักษาระยะห่าง
โอกาสหน้าพ้อกับคลิปใหม่นะครับเด้อนะครับของโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ
ป้องกันโควิดต้องมี Social Distancing เป็นช่วงๆ โตโต้และครอบครัว
คลิปใหม่นะครับสิเป็นคลิป
ปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัด
ซ้อมเสียงลองเมียลองเศร้าให้กำลังใจพ่อพี่น้องนะครับ
ระยะที่โรงเรียนปิด
หรือนะครับ
แต่เด็กๆยังต้องเรียน
ในการเหตุการณ์สร้างการอยู่การกินการเป็นอยู่การไทยทำเห็นหน้าเห็นตานะครับชมบรรยากาศหม้องนั้นหม้องนี้ก็ดีเนาะนะครับฝากไว้จักหน่อยนะครับ
โตโต้ และ ติ้ว เรียนออนไลน์อยู่บ้านค่ะ
ก็ไปขายทุกหม้องพี่น้องนะครับ
มีคุณแม่คอยดูแล
ซึ่งโอเออุดรมาเพื่อนนะครับระบุระบุหม้องไปขายบ่ได้นะครับเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับฝากพ่อพี่น้องไว้จักหน่อย
วันธรรมดาพอไม่ได้ไปโรงเรียนดำเนินไปอย่างช้าช้า
นะครับ
ช่วงโควิดนะครับผมก็ต้อง ก็ไม่ต้องตื่นเลยนะครับออกไปโรงเรียนก็สบายครับแต่ต้องส่งงานครูแล้วครูเขาก็จะให้งานมาแล้วก็ต้องเอาไปลงของ ช่วงโควิดก็ ก็ไม่ค่อยได้ออก
ขายของมาก็บ่ได้ส่ำใดเนาะพี่น้องนะครับ
แต่ก็สบายที่อยู่บ้าน
ได้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ
อยู่บ้านนะครับผมก็ไม่ทำอะไรครับ
แจ้งให้พี่น้องรับทราบเด้อนะครับกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับ
ก็ดูแต่ว่า เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ขายไปก็ค่าน้ำมันค่าผักค่ามีประมาณนั้นนะครับ
มีล้างจาน
กำไรก็ประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็
ได้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับที่ไปขายของแต่ละมื้อกำไรนะครับ
แล้วก็แค่นี้ ก็จะ
แจ้งให้พี่น้องได้ได้รับทราบด้วยสำหรับผู้ขอรับชมคลิปนี้นะครับ
ทำแบบนี้ทุก
ในช่วงตีสี่ตีห้าเนาะนะครับ
แต่ก็
ที่อยู่รอเพื่อนนะครับลุกขึ้นมานะครับ มาซอยผักนะครับ
เรา
ใส่ขนมจีนเด้อนะครับมื้อนี้นะครับ
ทำอาหาร
สิฝากคลิปแล้วนะครับเนาะนะครับสำหรับช่วงสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับสิขอจบคลิปนี้ในเพียงส่ำนี้ก็แล้วนะครับโอกาสหน้าพ้อกับคลิปใหม่กันแล้วนะครับ
ชอบไปทำอาหารเพราะผมชอบกินครับ
เอาไว้จะหน่อยเด้อนะครับ มื้อหน้ามื้อในก็ ทำการซ้อมเสียงเนาะนะครับบอกมาคุยกับพี่น้องทักทาย เอฟ ซี นะครับผู้ขอรับชมติดตามนะครับ ก็แล้วกันนะครับ สำหรับช่วงท้ายท้ายสุดนี้นะครับอุยเรามาเพื่อนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ โอกาสหน้านะครับ พ้อกับโอเออุดรพาเพลิน
โตโต้ก็เหมือนกับเด็กวัยประถมทั่วไป
ใหม่เด้อสำหรับ ในคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับ
เรียน
ต่อต่อไปกันแล้วนะครับ
เล่น และมีเรื่องที่สนใจเป็นส่วนตัวอยู่บ้างเหมือนกัน
สำหรับในปีนี้หรือปีต่อๆไปนะครับ โอเออุดรพาเพลินขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับผมโอเคครับ